อสวัสดีครับทุกคนวันนี้เราจะมาเลียงแอคชั่นลิซ่าันดีตนตื่นเต้นมากครับทุกคนเพราะว่าเรารอกันมาหลายปีมากตั้งแต่ตัโล่เจนี่ออกนะครับตอนนี้ก็ลิซ่ากำลังไล์อยู่ในวีไล์นะคะ อีกไม่ถึงหนึ่งชั่วโมงเราก็จะได้ดู MV โวตัวเต็มๆแล้วนะครับทุกคนใช่ค่ะทุกคนทุกคนต้องรอดูตื่นเต้นมากๆรอกันมานานมากๆตั้งแต่ YG ประกาศตั้งแต่เดือนมิถุนาทุกคนแล้ว YG ก็เลื่อนมาการกฎา,กาสิงหาจนสุดท้ายมาที่สิกันยาครับทุกคนที่สุดแห่งการรอคอย2ปีที่รอคอยเราจะได้ดูเ v เต็มๆแล้วนะครับทุกคน

또 이맘 또 이맘 우리 둘만 우리 둘만 마리를 You need to speak up Put that shit on stereo Everyone else on very low protecting like a barrier Promise hey. there's not this barrier That need for me to come out my to catch oh. a case gonna bring my hand Bam, bam, bam Hit after hit the rocks No more wrist so I call them the Flintstones Bring oh, me a love oh, system We can't get it out so of my head name is on oh. so the nice. line Say love Say love

จบแล้วจบแล้วทำหนึ่งเปง็นลมแบบหัวใจหยุเดเต้นเลยอะทุกคนครับตอนนี้ก็เป็นเรีแอคชั่นของพวกเรานะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดซับสไคร์แล้วก็คอมเมนต์ด้วยนะพรุ่งนี้เรามี The Tonight Show ของลิซ่านะครับเราจะอาจจะมีการเรีแอคชั่นเกิดขึ้นก็ติดตามกันด้วยนะครับฝาก<ช>เป็นดูลิซ่ายเยอะนะครับ สวัครัวันนี้ปคอะเสิร์ตีซ่าค่ะทุกคน